สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่แสดงถึงจิตสำนึกที่ดีในสังคมไทยนะครับ ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวเวียดนามในกลุ่มท่องเที่ยวประเทศไทย เรื่องนี้เริ่มต้นจากคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกโดยนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามในประเทศไทยนะครับ ซึ่งได้นำไปแชร์ในกลุ่มท่องเที่ยวประเทศไทย ในคลิปดังกล่าวนะครับ เราจะเห็นรถพยาบาลที่กำลังเปิดสัญญาณไฟขอทางในขณะที่การจราจรหนาแน่นอย่างมาก คนขับรถบริเวณนั้นไม่ลังเลที่จะหยุด หรือเบี่ยงรถเพื่อเปิดทางให้รถพยาบาลผ่านไปได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย การกระทำนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจ และจิตสำนึกที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน การให้ทางรถพยาบาลที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่แค่กฎจราจร แต่เป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะช่วยชีวิตคนได้ในทุกวินาที เพราะการที่รถพยาบาลสามารถถึงจุดหมายได้ทันเวลา หมายถึงโอกาสที่ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที แต่ในทางกลับกัน การใช้รถพยาบาลเป็นทางลัด เช่น ขับตามรถพยาบาลเพื่อฝ่าการจราจร เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง อาจขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ เมื่อคลิปนี้ถูกแชร์ในกลุ่มท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ชาวเวียดนามต่างพากันแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย หลายคนชื่นชมความมีระเบียบวินัยและจิตสำนึกของคนไทย บางคนกล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญแล้ว เพราะประชาชนให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้อื่น หรือการหลบรถพยาบาลอย่างเป็นระบบแบบนี้ แสดงถึงจิตสำนึกที่ดีงามของคนไทย ในขณะเดียวกันก็มีบางความคิดเห็นนะครับ ที่สะท้อนถึงสภาพการจราจรในประเทศของตัวเอง บางคนกล่าวว่า หากเป็นที่เวียดนามคงไม่มีใครหลบทางให้รถพยาบาล บางครั้งยังมีคนขับตามรถพยาบาลเสียด้วยซ้ำ หรือว่าเราอยากให้คนในประเทศของเราปรับปรุงเรื่องจิตสำนึก การใช้ถนนแบบที่ไทยทำ การหลบทางให้รถพยาบาลนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงหน้าที่ของคนขับรถ แต่เป็นการแสดงถึงความมีน้ำใจ ความรับผิดชอบต่อสังคม และการให้ความสำคัญกับชีวิตผู้อื่น เรื่องนี้นะครับ จึงไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงจิตสำนึกของคนไทย แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนในประเทศเพื่อนบ้าน อยากปรับปรุงพฤติกรรม การใช้ถนนในสังคมของประเทศตัวเองนะครับ นี่เป็นอีกตัวอย่างเล็กๆนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคม ต่อจากนี้นะครับ เราไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมจากชาวเวียดนามกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับคลิปนี้นะครับ เราไปเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่า ขณะที่ลุงของฉันกำลังเดินอยู่ริมถนน เห็นรถพยาบาลกำลังเร่งรีบ และวิ่งไปตามไหล่ทาง แต่กลับถูกตำรวจจราจรปรับ เพราะว่ากำลังวิ่งอยู่บนไหล่ทางของรถบรรทุก คอมเมนต์ถัดมาครับ วันก่อนตอนที่ฉันอยู่บนท้องถนน การจราจรก็ติดขัดเหมือนกัน แต่ทุกคนก็หลบให้รถพยาบาลเคลื่อนที่ออกไปได้ มีบางคนถึงกับฝ่าไฟแดงเพื่อให้รถพยาบาลเคลื่อนที่ได้ เวียดนามตอนนี้พัฒนาไปมากกว่าเมื่อก่อนแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ ถนนกว้างยังมีพื้นที่ให้หลบหลีกได้ แต่ในเวียดนามรถจอดชิดกันมาก ทำให้การหลบหลีกเป็นเรื่องยาก คอมเมนต์ต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่า ในเมืองฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ ในช่วงรถติด มอเตอร์ไซค์ก็จะเต็มท้องถนนจนล้นออกมาที่ทางเท้า หากคุณต้องการที่จะหลีกทางให้รถพยาบาลไป มันไม่มีที่ให้หลบได้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เพราะว่ามีรถจักรยานยนต์แออัดไปหน่อยในเวียดนาม พวกเราก็อยากมีจิตสำนึก อยากจะหลีกทางให้รถพยาบาลเหมือนกัน แต่รถที่จอดข้างหน้าไม่ขยับให้เลย ทั้งๆที่ฉันหันหัวรถไปอีกด้านแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่า สิทธิมนุษยชนของประเทศไทยอยู่ในระดับสูง มีจิตสำนึกในการหลีกทางให้รถพยาบาลเคลื่อนที่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เยี่ยมยอด แต่ว่ามอเตอร์ไซค์แทรกไปตามช่องว่างเหมือนในเวียดนามเลย คอมเมนต์ถัดมาครับเขากล่าวไว้ว่า ที่ประทับใจที่สุดเกี่ยวกับจราจรในเมืองไทยคือ พวกเขาไม่ค่อยบีบแตรและไม่เคยขับรถปาดเข้าเลนแบบอันตราย พวกเขาจะจอดรอข้างทางจนกว่ารถจะหมด ถึงจะออกมาเปลี่ยนเลนได้ ตอนเติมน้ำมันก็จอดเข้าคิวเป็นระเบียบเสมอ คงเป็นเพราะพวกเขาได้รับการสอนกฎจราจรมาอย่างดี คอมเมนต์ถัดมาครับเขากล่าวไว้ว่า ในประเทศไทยจะเห็นผู้คนหยุดรถตรงไฟแดงอย่างเรียบร้อย แม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ยังขยับไปได้เรื่อยๆ ถ้าเป็นคนอยากข้ามถนน พวกเขาก็มักจะหยุดเพื่อให้คนข้าม คอมเมนต์ถัดมาครับ วัฒนธรรมการหลีกทางและการให้ความร่วมมือสุดยอดไปเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ จิตสำนึกของคนไทยมีมากกว่าเวียดนามมาก คอมเมนต์ถัดมาเขากล่าวไว้ว่า สิ่งสำคัญก็คือจิตสำนึกของมนุษย์ทุกคน ถ้าไม่เช่นนั้นถึงมีกฎหมายไปก็คงเหมือนเดิม ถัดมาครับ จิตสำนึกยังคงเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศเสมอ คอมเมนต์ถัดมาเขาได้กล่าวไว้ว่า ถ้าพวกเรามีจิตสำนึกคงจะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าตอนนี้คนหนุ่มสาวเริ่มมีจิตสำนึกแล้ว ประเทศของเราจำเป็นต้องสร้างความอับอายให้น้อยลง และเมื่ออยู่บนท้องถนนก็จงมีสติและจิตสำนึก ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง หากจะโทษใครสักคนก็ควรจะโทษตัวเองก่อน ความคิดเห็นถัดมาครับเขาได้กล่าวไว้ว่า ไม่ควรยกย่องประเทศอื่นเกินไป โดยเฉพาะเรื่องการจราจรหรือวินัยสังคม คุณเห็นว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละคน ไม่ใช่ว่าประเทศไหนจะดีกว่า หรือเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ตัวอย่างเช่น การหลีกทางให้รถพยาบาลหรือรถดับเพลิง มันไม่เกี่ยวกับว่าประเทศไหนศรีวิไลกว่า แต่มันเกี่ยวกับว่าคนมีจิตสำนึกในการช่วยเหลือหรือไม่ คนที่ชมเรื่องการจราจรในประเทศอื่น อาจจะไม่ได้ปฏิบัติตัวดีเมื่อขับรถในประเทศของตัวเอง สิ่งที่คุณอยากสื่อคือ ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกที่ดี สังคมก็จะดีเอง ไม่ต้องพึ่งระบบการเมืองหรือความเจริญของประเทศ คอมเมนต์ถัดมาครับ ในประเทศเวียดนามควรจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับกฎจราจร กันตั้งแต่ในระดับประถมศึกษา ควรนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติจริง แทนที่จะเรียนแค่ สองถึงสาม วิชา หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ถัดมาครับ ประเทศไทยคือจุดหมายปลายทาง ฉันอยากจะอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขากล่าวไว้ว่า สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือ พวกเขามีความเป็นมิตร และข้าวของไม่แพง ดังนั้นมันจึงเข้าใจได้ไม่ยากว่าทำไมคุณถึงอยากอาศัยอยู่ในประเทศไทย ฉันก็มีความประทับใจกับคนไทยเช่นกัน ตอนที่ฉันหลงทางอยู่บนถนน และพบกับพวกเขา พวกเขาก็พาฉันไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขากล่าวไว้ว่า นับถือคนขับรถในประเทศไทยจริงๆ ครั้งหนึ่งฉันเคยข้ามถนนซึ่งไม่มีสัญญาณจราจร มีคนเห็นฉันตั้งใจจะข้ามถนน เขาก็หยุดรถให้ฉันข้ามถนนทันที ฉันหวังว่าในเวียดนามจะเป็นแบบนั้นบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ เขากล่าวไว้ว่า ในประเทศไทยมีการจัดการจราจรที่ดีมาก คนไทยมักจะหยุดรถเพื่อหลีกทางให้รถพยาบาล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมีจิตสำนึกที่สูงมาก หากเวียดนามสามารถเรียนรู้สิ่งนี้ได้ การช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน คงทำได้อย่างรวดเร็วขึ้น คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันก็สังเกตได้ คนไทยไม่เพียงแค่หลีกทางให้รถพยาบาล แต่ยังมีระเบียบในการขับขี่มากกว่า ที่เวียดนามมักมีปัญหาเรื่องจักรยานยนต์จอดข้างทาง หรือเบียดเส้นทางหลักจนรถฉุกเฉินผ่านไม่ได้ ต่อไปนะครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ฉันเคยเดินทางไปประเทศไทย และเห็นการให้ความร่วมมือของคนไทยบนท้องถนน ทุกคนหยุดรถตรงไฟแดงอย่างเป็นระเบียบ แม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็มีที่ให้ขยับตัว ถ้าเป็นที่เวียดนาม คงไม่มีแบบนี้ให้เห็น ระบบการจราจรของประเทศไทยมันดีจริงๆ ครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ